เพราะช่วงที่คุณผู้ชายควรจะอยู่กับเธอเข้าใกล้เธอแล้วคุณจะมีความสุขกับเธอไปด้วยนั่นก็คือช่วงวันไข่ตกค่ะ และช่วงที่คุณไม่ควรจะไปสุงสิงไม่ควรจะไปตอแยเธอก็คือช่วงที่เธอใกล้จะมีประจำเดือน เพราะสองช่วงนี้นะคะฮอร์โมนมันหลั่งกันคนละอย่าง มันทำให้เธอมีอาการเปลี่ยนแปลงทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจกันคนละอย่างเลยค่ะ อยากอยู่กับแฟนอย่างสงบสุขต้องรู้วันไข่ตกของผู้หญิง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ คลิปนี้ทำมาเพื่อคุณผู้ชายโดยเฉพาะเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชายบ้านไหนนะคะกำลังเจอกับปัญหาคุณแฟนเนี่ยอารมณ์เหวี่ยงอารมณ์วีนแปรปรวนตลอดเลย เข้าใกล้ไม่ค่อยได้เลยนะคะ รู้สึกคุณภาพชีวิตมันแย่จังเลย ถ้าหากว่าคุณผู้ชายบ้านไหนกำลังเจอปัญหานี้อยู่ แล้วอยากจะมีชีวิตที่อยู่กับแฟนแล้วแฮปปี้มีความสุข คุณต้องเข้าใจกลไกการมีประจำเดือนและการตกไข่ของผู้หญิงค่ะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะคะ เพราะวันที่ไข่ตกและวันที่มีประจำเดือนมันมีผลต่อผู้หญิงอย่างมากค่ะ แล้วมันก็ลามไปถึงบุคคลที่อยู่ใกล้ตัวด้วย ถ้าคุณผู้ชายคนไหนนะคะ รู้ไซเคิลของการตกไข่ รู้ไซเคิลของการมีประจำเดือน คุณจะมีชีวิตที่แฮปปี้มีความสุขมากเลยค่ะ นั่นมันเป็นเพราะอะไร มาฟังกัน คุณคงจะเคยเห็นกันนะคะ หรืออาจจะตอนนี้กำลังเป็นอยู่เลยก็ได้ เวลาผู้หญิงใกล้จะมีประจำเดือนเนี่ย รู้สึกแบบอารมณ์เหวี่ยงวีนมาก บางคนเนี่ยงี่เง่า อารมณ์แปรปรวน เข้าใกล้ไม่ได้เลย พูดอะไรนิดอะไรหน่อยนี่แบบ อื้อหือ แทบจะกินหัวเราเลยใช่ไหมคะ บางคนถึงขั้นร้องไห้ไม่รู้สาเหตุ เอาใจไม่ถูกค่ะ นั่นมันเป็นเพราะว่ากลไกการมีประจำเดือนของผู้หญิงนะคะ มันต้องอาศัยการทำงานของฮอร์โมนค่ะ การมีประจำเดือนมันไม่ใช่แค่ทำให้ผู้หญิงคนนั้นนะคะ มีเลือดไหลออกมาจากช่องคลอดเท่านั้น แต่มันยังส่งผลกระทบต่อทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจหลายๆอย่างของเธอด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ คุณผู้ชายคนไหนที่มีแฟนเป็นผู้หญิง อยากจะมีแฟนเป็นผู้หญิง อยากจะจีบใครสักคนนะคะ อยากจะพาผู้หญิงคนไหนสักคนไปออกเดท หรืออยากจะทำให้เธอประทับใจนะคะ คุณต้องรู้ไซเคิลการมีประจำเดือน การตกไข่ของเธอค่ะ การมีประจำเดือนมันไม่ใช่แค่เรื่องของคุณผู้หญิงเท่านั้นแล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่าผู้ชายคนไหนอยากทำให้เธอประทับใจ หรืออยากจะมีชีวิตที่แฮปปี้มีความสุขอยู่กับเธอ คุณก็ต้องรู้เรื่องนี้ด้วย อันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะ มา เดี๋ยวแม่จ๋าจะสอนคุณผู้ชายทุกคนนะคะ นับรอบการมีประจำเดือน นับวันว่าประจำเดือนของเธอควรจะมาวันไหน ไข่ของเธอควรจะตกวันไหน เพราะอันเนี้ยนะมันไม่ได้มีประโยชน์แค่ให้คุณนะคะ เอาไว้สังเกตอาการของเธอเท่านั้น แต่มันยังเอาไว้ใช้ในการคุมกำเนิดหรือการป้องกันการเกิดของเจ้าตัวเล็กอีกด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่พร้อม หรือถ้าคุณพ่อคนไหนวางแผนที่จะมีลูก คุณต้องนับวันไข่ตกให้เป็นด้วยเหมือนกันค่ะ โดยปกติธรรมชาติแล้วนะคะ ประจำเดือนของผู้หญิงอ่ะมันจะมาทุกๆหนึ่งเดือน เขาถึงเรียกว่าประจำเดือน ซึ่งรอบประจำเดือนปกติมันจะมีทุกๆยี่สิบแปดวัน วิธีการนับรอบประจำเดือนนะคะ คุณผู้ชายนับจากวันเริ่มของประจำเดือนครั้งนี้ ไปจนถึงวันเริ่มของประจำเดือนครั้งถัดไป สมมุติว่าเดือนนี้นะคะ แฟนของคุณเนี่ยมีประจำเดือนเมื่อวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งการมีประจำเดือนของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะคะ ประจำเดือนสามารถมีได้ตั้งแต่ สองถึงเจ็ด วัน ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้า วันนะคะ ก็แล้วแต่ มีกี่วันไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจค่ะ แต่ให้นับวันเริ่มของครั้งนี้ไปจนถึงวันเริ่มของครั้งถัดไประยะห่างนะคะ ของตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้ควรจะควรจะอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วัน อันนี้คือรอบประจำเดือนที่ปกติ หรือถ้าหากว่ารอบประจำเดือนสั้นนะคะ วันนี้วันเริ่มของเดือนนี้ไปถึงวันเริ่มของเดือนถัดไปก็ไม่ควรสั้นเกินกว่า ยี่สิบเอ็ด วัน อันนี้ก็ยังพอรับได้ หรือถ้าหากใครเป็นคนที่มีประจำเดือนช้า เป็นรอบประจำเดือนยาว วันเริ่มของครั้งนี้ไปจนถึงวันเริ่มของครั้งถัดไปก็ไม่ควรนานเกิน สามสิบห้า วัน อันนี้ก็ยังถือว่ารับได้ แต่ถ้าเกิน สามสิบห้า วัน หรือสั้นกว่า ยี่สิบเอ็ด วัน อันนี้ถือว่าเป็นคนที่มีรอบประจำเดือนผิดปกตินะคะ ควรจะพาเธอไปหาหมอเพื่อตรวจหาสาเหตุแล้วก็ทำการแก้ไข อย่าทิ้งไว้ มันไม่ใช่เรื่องปกติ และอีกสิ่งหนึ่งที่คุณผู้ชายต้องรู้นั่นก็คือวันตกไข่ วันตกไข่จะเกิดขึ้นช่วงกลางรอบเดือน นั่นก็คือหลังจากที่ประจำเดือนมาวันแรกนะคะ นับจากวันแรกนะ นับไป สิบสี่ วัน ก็จะเป็นวันที่ไข่ตก ประจำเดือนมาวันนี้ใช่ไหมคะ วันที่หนึ่ง อันนี้ในปฏิทินประจำเดือนมาวันที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นไข่ก็จะตกวันที่สิบสี่ เพราะฉะนั้นไข่ก็จะตกวันที่สิบสี่ นะคะ ประจำเดือนมาวันที่หนึ่ง นับอันนี้เป็นเลขหนึ่ง สิบสี่ วันไข่จะตก วันไข่ตกสำคัญยังไง วันไข่ตกก็คือเป็นหนึ่งวันในหนึ่งเดือนที่ผู้หญิงสามารถตั้งครรภ์ได้นั่นเองค่ะ ผู้หญิงตั้งครรภ์ได้เพียงเดือนละหนึ่งวันเท่านั้น นั่นก็คือวันที่ไข่ตก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณผู้ชายคนไหนยังไม่พร้อมที่จะมีเจ้าตัวเล็ก ยังไม่อยากพลาด ช่วงที่เธอไข่ตก ก็อย่าไปยุ่งกับเธอ อย่าไปเข้าใกล้เธอ ห้ามจิตห้ามใจไว้หน่อย หรือถ้าจะฟิชเจอริงกันก็ต้องคุมกำเนิดดีๆ เพราะเป็นวันที่เธอมีโอกาสตั้งครรภ์สูงมาก และหลังจากที่ไข่ตกแล้ว อีก สิบสี่ วัน ประจำเดือนครั้งถัดไปของเธอก็จะมา ถ้าไข่ตกวันนี้ ประจำเดือนครั้งถัดไปของเธอก็คือจะมาวันนี้นะคะ อันนี้คือไซเคิลหรือว่าวงจรของการมีประจำเดือนของเธอค่ะ ช่วงที่มีประจำเดือนกับช่วงที่ไข่ตกของเธอเนี่ยมันยังมีผลกระทบต่อตัวเธออีกหลายอย่างค่ะ มันไม่ได้มีประโยชน์แค่จะทำให้เธอมีลูกได้ หรือเป็นสัญญาณว่าเธอยังไม่มีลูกประจำเดือนมานะคะ แต่มันยังมีผลกระทบทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจของเธอ ซึ่งมันส่งผลไปถึงทุกคนที่อยู่รอบข้างตัวเธอด้วย รวมถึงคุณซึ่งเป็นแฟนของเธอด้วยนะคะ ซึ่งแม่จ๋ายจะบอกเคล็ดลับคุณผู้ชายนะคะ มันจะมีสองช่วงด้วยกันนะคะ ในวงจรการตกไข่และการมีประจำเดือนเนี่ย ช่วงที่ดีก็คือช่วงไข่ตก และช่วงที่คุณไม่ควรจะไปสุงสิง ไม่ควรจะไปตอแยเธอก็คือช่วงที่เธอใกล้จะมีประจำเดือน เพราะสองช่วงนี้นะคะ ฮอร์โมนมันหลั่งกันคนละอย่าง มันทำให้เธอมีอาการเปลี่ยนแปลงทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจกันคนละอย่างเลยค่ะ ช่วงไข่ตกก็คือ สิบสี่ วันหลังจากที่เธอมีประจำเดือนไปแล้วเนี่ย ไข่ของเธอจะตก ช่วงนี้ล่ะค่ะ เป็นโอกาสทองของคุณผู้ชายเลยที่จะทำให้เธอประทับใจ ช่วงนี้นะคะ เขาเรียกว่าช่วง ovulation phase ซึ่งเป็นช่วงที่ฮอร์โมนเอสโตรเจนของผู้หญิงเนี่ยหลั่งมากกว่าปกติ ฮอร์โมนเอสโตรเจนมันมีคุณสมบัติดีตรงที่ว่าทำให้ผู้หญิงนะคะ เปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวล ผิวสวย หน้าใส ดูอิ่มเอิบ แล้วก็อารมณ์ดีค่ะ ช่วงนี้ผิวพรรณเธอจะดูเปล่งปลั่งสวยงาม ถ้าคุณอยากจะทำให้เธอประทับใจ ก็พาเธอไปถ่ายรูป พาเธอไปเที่ยว พาเธอไปออกงาน พาเธอไปเดท เพราะช่วงนี้นะคะ อารมณ์จะยังไม่สวิง ถ่ายรูปยังไงก็สวย เพราะว่าผิวสวย สิวไม่ขึ้น อารมณ์ดี เปล่งปลั่งนะคะ แล้วแถมช่วงนี้นะคะ พวกฟีโรโมนของผู้หญิงเนี่ยก็จะหลั่งมากกว่าปกติด้วย ทำให้ผู้หญิงที่อยู่ในช่วงไข่ตกเนี่ยจะมีลักษณะที่เย้ายวนมากกว่าปกติ เพราะช่วงไข่ตกมันเป็นช่วงที่เธอสามารถตั้งครรภ์ได้ โดยธรรมชาตินะคะ มันก็เลยทำให้ฟีโรโมนหลั่งออกมามาก ทำให้เธอนะคะมีลักษณะของเพศหญิง มีกลิ่นตัวที่เย้ายวนนะคะ เหมาะต่อการผสมพันธุ์ อันนี้มันเป็นหลักทางธรรมชาติค่ะ มันเป็นหลักของการสืบเผ่าพันธุ์นะคะ มันถ้าหากว่ามีการ featuring กันช่วงนี้ก็จะทำให้เธอตั้งครรภ์ได้ มันเป็นลักษณะธรรมชาติของการสืบเผ่าพันธุ์ค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ ช่วงไข่ตกผู้หญิงก็จะมีอารมณ์ที่พุ่งพล่านมากกว่าปกติ ถ้าเธอ ถ้าคุณสะกิดเธอสักนิดเดียวนะคะ ไฟติดเลยค่ะ ไฟติดเลยค่ะ แต่ถ้าคู่ไหนยังไม่พร้อมจะอุ้มท้องนะคะ ก็ต้องป้องกันนะคะ ระงับใจตัวเองให้ดี คุมกำเนิดดีๆค่ะ เพราะช่วงนี้เธอมีโอกาสตั้งครรภ์สูงมากๆเลยนะคะ ส่วนอีกช่วงหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่คุณผู้ชายทั้งหลายนะคะ อย่าไปสุงสิง อย่าไปตอแยเธอเยอะ แล้วคุณก็ต้อง take care ดูแลตัวเองดีๆ รวมไปถึง take care เธอให้ดีๆด้วย ถ้าไม่อยากมีปัญหานะคะ นั่นก็คือช่วงที่เธอมีประจำเดือน หรือ สิบสี่ วันหลังจากไข่ตกค่ะ ช่วงนี้นะคะ ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนในร่างกายของผู้หญิงจะสูงค่ะ ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็อารมณ์อย่างที่บอกไป อารมณ์นี่ก็คือแปรปรวนสุดๆ บางคนเนี่ยขี้เหวี่ยงขี้วีน เอาใจไม่ถูก มีการร้องห่มร้องไห้โดยไม่รู้สาเหตุด้วย แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายหลายๆอย่าง คัดตึงเต้านม ท้องอืด ปวดท้องตัวบวม อยากกินนู่นอยากกินนี่ สิวขึ้น อารมณ์ก็เหวี่ยง อารมณ์ก็วีน ร่างกายก็ไม่ปกติ หิวนู่นหิวนี่ อยากกินไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ย ถ้าพาไปเดท พาไปเที่ยวเนี่ย ก็คงไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่ค่ะ ถ่ายรูปออกมาก็ไม่สวย สิวก็ขึ้น ตัวก็ดูบวมๆ อารมณ์ก็ไม่ค่อยจะจอยสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณผู้ชายคนไหนนะคะ อยากจะอยู่ให้เป็น อยากจะใช้ชีวิตให้แฮปปี้นะคะ ก็อย่าไปสุงสิงกับเธอมาก แต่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  แต่ก็ห้ามหายหน้าหายตาไปไหนนะคะ ถึงแม้ว่าเธอจะไม่อยากให้คุณมาจู้จี้กับเธอนะคะ แต่คุณก็ต้องอยู่ให้เธอเห็นนะ อย่าหายหน้าหายตาไปเลยไม่ได้นะ เดี๋ยวอันนี้เหวี่ยงมากกว่าเดิม ให้เธอรู้ว่าอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆค่ะ มีอะไรเรียกได้นะ อยากได้อะไรบอกได้นะ แต่อย่าเข้าไปสุงสิง อย่าเข้าไปจู้จี้กับเธอมาก อารมณ์ไม่ค่อยดีค่ะ เพราะฉะนั้นผู้ชายทุกคนนะคะ ถ้าอยากอยู่แบบแฮปปี้ อยู่เป็นนะคะ อยู่กับแฟนแล้วอารมณ์ไม่เสีย ไม่ทำให้เธอหงุดหงิด แล้วแถมยังเอาใจเธอได้อีกด้วยนะคะ คุณก็ต้องรู้ไซเคิลการมีประจำเดือน แล้วก็การตกไข่ นับให้เป็นนะคะ เมื่อไหร่ประจำเดือนจะมา เมื่อไหร่ไข่ตก หลังจากประจำเดือนมาอีก สิบสี่ วันไข่จะตก หลังจากไข่ตกแล้วอีก สิบสี่ วันประจำเดือนก็จะมานะคะ อันนี้มันเป็นไซเคิลปกติเลยค่ะ มันก็จะวนอยู่แบบนี้นะคะ ถ้าใครนะคะยังงงๆอยู่เนอะ นับไม่ค่อยเป็นนะคะ อยากนับวันไข่ตก อยากนับวันมีประจำเดือนเป็นนะคะ ทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ยินดีรับใช้นะคะ ให้คำปรึกษาคุณผู้ชายทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนแฮปปี้มีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย